Prost. Schön, dass ihr da seid. Ja.
Vielen Dank.
Zum Geburtstag hin. สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว งานเลี้ยงวันเกิดของแฟนก็เพิ่งผ่านไปนะคะ เดี๋ยววารุตาจะนำบรรยากาศในงานเลี้ยงวันเกิดให้กับแฟน เป็นงานเลี้ยงเล็กๆ เฉพาะครอบครัววันนั้นที่จำนวนสมาชิกมาทั้งหมดด้วยกันนั่นก็คือ 7 คนก็คือวารุตาลูกสาวแฟนเขา น้องสาวพี่สาวแล้วก็แม่ย่า7 คนเท่านั้นเองค่ะ ถือว่าเป็นครอบครัวที่เล็กมากๆ เริ่มแรกวารุตาก็ซื้อขนมเค้กและเอาไปซ่อนไว้อยู่ในห้องใต้ดินไว้ในห้องนวดของเรา เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าตอนที่ลูกสาวเขาไปปักเทียนและเอาเทียนขึ้นมา เอาเค้กพร้อมกับเทียนที่จุดแล้วมาร้องเพลง birthday ให้กับแฟน แล้ว บรรยากาศเป็นแบบไหนไปดูกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะ เค้กของสามี เดี๋ยวเราไปเป่ากันด้วยกันค่ะ มันจะ ไปเลย
Happy birthday
to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
Dankeschön.
Und was willst du? Und dann kann man beten und dann.
Auspusten, ne?
Ja, erstmal wünschen.
Was Wunsch?
Ja, hab ich schon, hab ich
Oh,
Hast du schon?
Darf man nicht verraten, oder?
Mein Gott, Sekunde. Wow. Happy birthday to you. พอถึงได้ เป่าเค้กวารุตากำลังจะบอกว่า มันเป็นอะไรที่เขาปรารถนาเขาเป่าพูดเลย แล้วเธอปรารถนาอะไรเหรอ ไม่บอกเป็นความลับ คือวารุตาเหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่ ก็เรียกว่าความปรารถนาเขาน้อย มากๆน้อย ความปรารถนาน้อย ความอยากได้อยากมีไม่มี คือแทบจะไม่เห็นว่าเขาปรารถนาอะไร คือเขาต้องการแค่เป่าเทียนแค่นั้นจบนั่นก็คือวิถีของชีวิตผู้ชายที่ ง่ายๆค่ะ
Ist kalt, kommt nur klar, ist doch.
Kerstin? Oder Herr geworden?
ว้าว ส่วนอาหารของเรานะคะ สามีบอกว่าเธออย่าทำอะไรอีกเลย ไม่ต้องไปที่ไหนทำ ก็เรียกว่าสั่งเขามา เพราะว่าเริ่มแรกเราจะไปที่ร้านอาหารแฟนบอกว่า เพราะว่าหลานสาวน้องสาวคนเล็กของเขานะคะ มีลูกเล็ก แล้วถ้าเราไปร้านอาหารแน่นอนมันจะไม่ค่อยสะดวก เขาก็เลยบอกว่าอย่างนั้นมาจัดที่บ้าน เด็กเล่นก็จะได้สนุกสนานอะไรอย่างเงี้ย เผอิญว่าลูกเขาป่วยค่ะ ก็เลยไม่ได้มา เสร็จแล้วเราก็สั่งพิซซ่ามาทานที่บ้าน แล้ววรุตาก็เป็นคนที่เวลาใครมาบ้านชอบอยากจะให้คนกิน ก็เรียกว่ากินให้อิ่มเหลือกลับไปบ้าน ประมาณนี้นิสัยจะเป็นประมาณนี้ วรุตาก็เลยทำสลัด ทำเอาแผ่นปอเปี๊ยะใส่ชีสใส่แฮม แล้วก็เอาไปทอด แล้วก็เอาแผ่นเวียดนามมาทอดเป็นข้าวเกรียบ แล้วก็มีขนมเค้กที่ซื้อมาให้เขาเป่าด้วย ก็เลยทำให้ก็เรียกว่า มันมีอาหารเพิ่มขึ้นมานิดหนึ่งจากการที่เรามีแต่พิซซ่า ซึ่งแฟนบอกว่าเธอทำทำไม เธอทำทำไม ทำทำไม เดี๋ยวคนกินพิซซ่าเขาก็อิ่มแล้ว เดี๋ยวอะไรมันจะเหลือเธอนี่ทำไมต้องทำอะไรเยอะแยะด้วย วรุตาบอกว่า ทำเผื่อเอาไว้ ใครกินได้ก็อยากจะได้กิน ไม่ใช่กินเฉพาะพิซซ่า แล้วของหวานหลังจากที่เรากิน เราไม่ใช่เฉพาะมีเค้ก มีแคนตาลูปด้วย เพราะว่าใครอยากจะกินก็กิน ไม่อยากกินก็ไม่เป็นไร แต่อย่างน้อยขอให้อาหารบนโต๊ะยังมีเหลือ นี่คือความคิดของวารุตามากๆเลยนะคะ ก็เลยจัดให้ค่ะ สามีบ่นก็บ่นไป วารุตาก็มีหน้าที่ทำไปค่ะ เพราะว่าทุกครั้งไม่ว่าวารุตาจะ จัดงานเลี้ยงหรือว่าจะจัดอะไรก็ตามความคิดของตัวเองเสมอนั่นก็คือ คนมางานเราอย่าให้เขาอด อย่างน้อยให้เขาเหลือกลับบ้านไปด้วย เอาไปแจกคนที่บ้าน เอาไปให้คนที่รอเราอยู่ เอาไปแจกไปทำทานอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นความคิดของวารุตามากๆ เพราะว่าตัวเองเป็นคนที่เวลาไปไหนแล้วเนี่ยสมมติว่ามีใครเชิญเรา เราก็อยากไปกินอิ่ม พอกินอิ่มเสร็จแล้วแน่นอนค่ะ เราก็คิดถึงคนที่เขายังไม่ได้กิน คนที่รอเราอยู่ที่บ้าน คนที่อะไรเงี้ย เอาอันนี้ติดนิดนึง เพราะของเขาเหลือเยอะนะ เอาไปนี้ เอาไปฝากนิดนึง คนอยู่บ้าน มีอะไรติดไม้ติดมือมามั่งเหรอ น่ากินน่าทาน มันเป็นความสุขแบบ ตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทาง นี่คือนิสัยของวารุตา ฉะนั้นถ้าเกิดจะทำอะไรแล้วเนี่ย ถ้าเล็กๆน้อยๆจะไม่ทำ ก็เลยกลายเป็นคนที่ ก็เรียกว่าพอทำแล้วคือต้องเหลือ เผื่อเลย เผื่อ มันเหมือนกับทุกงาน ซึ่งแฟนเขาก็รู้นิสัย เขาก็บ่นบ่น แต่สุดท้ายเขาก็รู้ว่าเข้าใจว่าวารุตาเป็นคนแบบนี้ เดี๋ยวมาดูภาพต่อไปกันเลยค่ะ พิซซ่าของสามีค่ะ
Dankeschön.
So, Oma.
แล กกันแลกกันแลกกันโอมา Guten Appetit กิกกี้
Ja.
Ja bitte.
Prost. Schön, dass ihr da seid.
Prost.
Ja.
Vielen Dank.
Zum Geburtstag Kind. ถึงเวลาตัดเค้กแล้วค่ะ มาดูชายหนุ่มตัดเค้กเป็นยังไง ตัดเค้กสวยไหม ตัดชิ้นเล็กชิ้นใหญ่และเป็นอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ ตัดเค้ก ค่ะ
Das geht aber nicht so gut, Mama.
ป๊าป๊า ชายหนุ่มตัดเค้กค่ะ
Ja, die kleben, aber lecker.
Die kleben, ja.
Und was liegt denn da unten noch auf dem Teller?
Das hier?
Hm? Melone?
Das ist Melone.
Mhm. Und esse ich vielleicht mal ein Stückchen Melone.
Ja, isst du.
Wer hat denn den gemacht?
Mein Mann, guck mal, Oma. Nein, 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 er schmeckt da.
Das sieht ja lecker aus.
Lecker aus.
Aber müsste man nicht ein bisschen kleinere Stückchen machen?
Ja.
Oh, da ist ja so viel.
Warte, Moment.
Zu groß oder was?
Ja.
Für Tobi bitte noch und den Rest einfach geben.
Ja, für Tobi groß.
Den Rest. Den ganzen meinst du?
Tobi?
Genau.
Tobi?
Urlaub wahrscheinlich nicht.
Ei, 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 ei. Ach herrje.
Wir haben
Für Oma.
jeden Tag Sport gemacht. Ich hatte jeden Morgen schön Pilates, Yoga, alles. Zum Frühstück immer Haferflocken, Porridge.
Eine Biene dabei.
เค้กก็ตัดแล้วชนแก้วก็ชนแล้ว ถึงคราวที่ชายหนุ่มจะได้รับของขวัญในวันเกิด วารุตาตื่นเต้นแล้วค่ะว่าเมื่อเขาได้รับของขวัญชิ้นนี้เขาจะมีหน้าตาแบบไหนจะตื่นเต้นกับของขวัญที่เขาได้รับจากลูกจากวารุตาขนาดไหน ย้ำอีกทีนะคะ ของขวัญนี้เป็นของขวัญจากลูกสาววารุตาจากแฟนของเขาแล้วก็จากวารุตา3คนนะคะ แล้วแม่ย่าพี่สาวหรืออะไรก็ไม่ให้กันเหรอ คือในความรู้สึกที่เราเคยคุยกันในครอบครัวกันนะคะ ว่านับตั้งแต่หลายๆปีผ่านมาแล้วนะคะ ว่าเราจะไม่ให้ของขวัญวันเกิดกันอีกแล้ว เนื่องด้วยว่าแต่ละคนโตกันไปหมดแล้ว มีรายได้มีอะไรซื้อกันเอง อยากได้อะไรก็ซื้อกัน ไม่ต้องรอวันเกิด แล้วเวลาเราซื้อของในวันเกิดบางทีโดนใจมั่งถูกใจมั่งไม่ถูกใจมั่ง มันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่มัน เขาเรียกว่า มันไม่ค่อยที่จะ เหมาะสมกับอะไรสักเท่าไหร่ เราก็เลยยกเลิกในเรื่องของขวัญไป แต่สำหรับวารุตาเองนะคะ เมื่อวันเกิดแฟนเมื่อไหร่ เราก็จะซื้อของขวัญให้เสมอ แล้วก็สำหรับวารุตาเองในครอบครัวเราเองเราก็จะให้ของขวัญกันตลอด ลูกสาวถึงเวลาวารุตาก็ให้เงิน เพราะว่าลูกเขาโตแล้วก็สามารถที่จะซื้ออะไรของเขาเองได้ แล้วก็ในส่วนของวารุตานั่นก็เหมือนกัน เงินกับทองค่ะ ของอย่างอื่นไม่ต้องซื้อ ฉันขอให้ได้สองอย่างนี้ ไอ้สิ่งไหนที่ฉันอยากได้เดี๋ยวฉันไปจัดการเองค่ะ ส่วนของแฟนเขาไม่ได้ก็เรียกว่าเฉพาะเจาะจงมาเหมือนกับวารุตา วารุตากับลูกก็เลยสรรหาสิ่งนี้ให้กับเขา ไปดูกันเลยค่ะว่ามันคืออะไร
Das ist bestimmt doch für Oetker, oder?
My Schatz, das ist Geschenk von uns
Hier, Coppenrath und Wiese. Steht da drauf.
Ach, wollte ich gerade sagen, steht doch drauf.
für dich.
Das ist ein Geschenk von uns für dich.
Ja.
Mach mal auf.
Mach mal auf, okay?
Von uns drei hier, also von...
Ein Schokolade.
Ja.
Ich muss eigentlich die Seite mal wechseln.
Ja. Was kann denn das sein?
Sehr gerne. Bin ich dabei.
Na, lies doch mal was.
Na, und wir wollen auch mal was wissen.
Ach so.
Der Schock ist so erstmal jetzt.
Ja, lies mal vor.
Was musst du denn machen?
Lies mal vor.
Also, les mal vor, ja?
Mhm.
Grüezi, Papa. Wir, Mama, Nam und Tobi, wünschen dir alles Liebe zum Geburtstag, ganz viel Glück, Gesundheit und Liebe in deinem neuen Lebensjahr und dass alle deine Wünsche in Erfüllung gehen. Damit du dein neues Lebensjahr wunderbar starten kannst, dachten wir, wir würden dir gerne eine Freude machen und laden dich zum Käsefondue-Essen ein.
Mhm.
Allerdings befindet sich das Restaurant nicht ganz in Steeles Nähe. Denn wo isst man denn das beste Käsefondue?
Voll.
In der Schweiz.
Weiß.
Natürlich in der Schweiz.
Da wollte ich auch hin. Da wo, ich weiß wo, den Bericht habe ich auch gesehen.
Oh.
Der Flug nach Zürich und die Unterkunft vor Ort sind gebucht.
Mm. Oh.
Du müsstest nur noch ein paar Sachen packen und dich auf die Reise freuen. Wir haben dich lieb, Mama, Papa und Tobi. Dankeschön, da freue ich mich auch.
Oh, wie geil. Darf ich mit?
Oh, das ist aber
Da freue ich mich auch sehr. Dankeschön.
ein schönes Geschenk.
Oh,
Die Überraschung ist gelungen, ja.
wow.
Oh.
Sehr schön.
ของขวัญปีนี้ทำไมถึงเป็นการไปกินชีสฟองดูที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ คือทุกครั้งนะคะที่เราให้ของขวัญแฟน เราก็จะคิดกันตลอดเลยให้ถุงเท้าให้เสื้อให้น้ำหอมให้อะไรพวกนี้ คือให้แล้วให้อีกให้แล้วให้อีกจนสุดท้ายมันเลยกลายมาเป็นภาระ เสื้อผ้าก็เยอะเกินไป น้ำหอมก็เยอะเกินไป เพราะว่าวันเกิดปีละครั้งเราจะไม่มีอะไรให้แก่กันเลยหรอกมันก็อย่างว่าแล้วเนาะมัน สักนิดสักนิด ลูกก็เลยบอกว่าแม่ แม่อยากไปสวิตใช่ไหมป้าป้าก็เคยไปแล้วนานมากเมื่อ 30-40 ปีแล้ว เราไปกิน ชีสฟองดูที่ประเทศสวิตกันไหม เพราะว่าประเทศสวิตก็ไม่ได้ไกลจากประเทศเยอรมันแล้ว เป็นประเทศที่ค่อนข้างสวยงาม แล้วเราไปสักครั้งหนึ่ง แล้วเราก็มองหาค่าใช้จ่ายที่เหมาะกับตัวเรา ไปเยือนประเทศสวิตโดยใช้งบน้อย ก็เรียกว่าไปแบบ ประหยัดไปแบบรู้จักตัวเองประมาณนั้น ก็เลยให้ลูกดูตั๋วดูเครื่องบินดูการเดินทางเสร็จแล้วเราก็ไปแค่ วันเสาร์กลับวันอาทิตย์ แต่เราไปวันเสาร์เช้ากับวันอาทิตย์เย็น นั่นหมายความว่าเราได้อยู่ที่ประเทศสวิส2วัน แล้วประเทศสวิสนี่นะคะ คนเยอรมันจะไม่ค่อยนิยมไปเที่ยวกันเนื่องด้วยว่าประเทศสวิสคือค่าครองชีพเขาค่อนข้างที่จะสูงกว่าประเทศเยอรมันเยอะมาก แล้วคนอย่างระดับเราเราแบบนี้นะคะ คือแทบจะบอกว่า มันโอกาสน้อยที่เราจะไปเที่ยวแบบนั้นได้ เมื่อเราอยากจะไปแน่นอนกับการวางแผนเรื่องของโรงแรมเรื่องของตั๋วเครื่องบินรวมถึงเรื่องของค่าใช้จ่ายในการกินอยู่ที่นั่นด้วย ฉะนั้นต้องเตรียมเงินอย่าง ก็เรียกว่าอย่างรอบคอบมากๆมีหลายๆคำถามนะคะที่บอกว่าวารุตาเคยถามคำถามนี้มาก่อนว่าทำไมคนเราต้องเลี้ยงวันเกิดด้วย วันเกิดก็ถ้าคิดไปก็เหมือนกับวันธรรมดาทั่วๆไปเนาะ แต่พอมาคิดย้อนอีกทีอ๋อรู้แล้วล่ะว่าทำไมต้องฉลอง คือหมายความว่าใน1ปี365วัน เราได้ผ่าน แล้วก็สั่งสมประสบการณ์ในชีวิตของเรา มามากมาย พอมาครบรอบหมายถึงว่าชีวิตเราได้สั่งสมประสบการณ์ได้ผ่านอุปสรรค แล้วก็ที่สำคัญได้มีชีวิตมาอยู่รอดจนถึงครบรอบก็เลยต้องมีการแอบฉลองกันนิดหนึ่งประมาณ นั่นคือความหมายของวารุตะ แล้วก็คนในยุโรปเองนะคะ ยิ่ง 60 70 80 จะมีความหมายมากๆ เขาจะเลี้ยงฉลองใหญ่มาก เพราะว่าช่วง 60 70 80 เป็นช่วงที่หมิ่นแม่จะจากไป จะอยู่หรือจะไป จะอยู่จะไป พออยู่รอดครบ 60 ฉลองใหญ่ 70 ฉลองใหญ่ 80 ฉลองใหญ่ๆกันเลย คือหมายความว่าตัวเอง ยังคงมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ยังรอดประมาณนั้น ก็ถือว่าเป็นความหมายแล้วก็ ของวันเกิดนิดนึงนะคะ ก็คิดจะทำอะไรก็ยังไงก็ดูในกระเป๋านะคะ เพราะทุกๆวันมันก็เป็นวันที่ดีกับเรา การที่เราจะให้รางวัลกับตัวเองเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร เพราะทำให้ตัวเราเองมีความสุข และทำให้เรามีกำลังใจในการสู้ต่อ แล้วทำให้เรา รวมถึงคนข้างๆเขามีความสุขด้วยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีค่ะสำหรับวันนี้วรุตาก็ได้พาชมบรรยากาศวันเกิดของแฟน ถึงแม้ว่าการทำคลิปมันจะไม่ค่อยได้บรรยากาศสักเท่าไหร่ เพราะว่ามีหลายๆท่านในครอบครัวของวรุตาเองเขาไม่อยากออกกล้อง ฉะนั้นเมื่อไม่อยากออกกล้องเวลาเราถ่ายอะไรแล้วเนี่ยเราก็ต้องคอยระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะ มันก็เลยไม่ค่อยจะสะดวกเท่าไหร่ แต่วรุตาก็ได้แอบเก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาฝากให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนได้รับชมในวันเกิดของชายหนุ่มปีเดียวปีค่ะ ปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเอง เดี๋ยวเจอกับวารุตาในคลิปหน้าอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อยู่กันให้ครบรอบวันเกิด 70-80 ปีกันนะทุกๆคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย